ซึ่งช่วงนี้อย่างที่บอกว่าหลายโรงเรียนเนี่ยเปิดเทอมล่วงหน้ากันไปแล้วพอเปิดเทอมปุ๊บบางทีเด็กม.1เด็กม.4เนี่ยมีนักเรียนใหม่เข้ามารวมกับนักเรียนเก่าอยู่คนเองคนที่กันพอมารวมมาถึงก็ต้องมีการปฐมนิเทศกันก่อนนะครับหนึ่งในนั้นคือโรงเรียนในเครือของอบจ.สงขลาครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็เปิดโครงการเข้าข่ายปรับพื้นฐานและก็ปฐมนิเทศนักเรียนใหม่นะครับโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาประจำปีการศึกษา
อืม อยู่กันคนเอง อืม
2568 ครับ นายสุพิษ พิทักษ์ธรรมนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเป็นประธานเปิดโครงการเข้าข่ายปรับพื้นฐานและกับปฐมนิเทศนักเรียนใหม่โรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาประจำปีการศึกษา 2568 ครับโดยมีนางสาวมัสกะเจ๊แมงนะครับผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนอบจ.สงขลาพิทยานุสรณ์พร้อมด้วยผู้บริหารและก็คณะครูบุคลากรรวมไปถึงผู้ปกครองและก็นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1และก็4รวม226คนเนี่ยเข้ารวมครับ
โดยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาบอกว่าการเข้าข่ายปรับพื้นฐานแล้วก็ปฐมนิเทศนักเรียนไหมเป็นจุดเริ่มต้นของการเตรียมความพร้อมทางด้านร่างกายจิตใจแล้วก็พฤติกรรมของนักเรียนให้สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมในสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกทางยังเป็นการสร้างความเข้าใจในกฎระเบียบแล้วก็แนวปฏิบัติรวมถึงเจตจำนงของสถานศึกษาในการมุ่งพัฒนานักเรียนให้เป็นผู้มีคุณภาพทางด้านวิชาการคุณธรรมแล้วก็จริยธรรมด้วยค่ะ
ทางนี้ครับอบจ.สงขลาเนี่ยให้ความสำคัญกับการพัฒนาเยาวชนในทุกๆมิตินะครับเพราะว่าเยาวชนเนี่ยคือทรัพยากรอันทรงคุณค่าของชาติที่จะมาเป็นพลังขับเคลื่อนประเทศไปสู่ความมั่นคงและก็ยั่งยืนในอนาคตจึงพร้อมให้การสนับสนุนทางในด้านนโยบายงบประมาณและก็การประสานความร่วมมือกับภาคีทุกภาคส่วนนะพี่ส้มโอเพื่อเป็นการส่งเสริมการศึกษาให้เจริญก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องครับในโอกาสนี้เนี่ยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ได้รวมแสดงความยินดีกับเยาวชนกีฬานะครับที่ได้รับรางวัลในการแข่งขันกีฬารายการต่างๆในโอกาสนี้เนี่ยอีกด้วยนั่นเองครับ
ค่ะ อืม โรงเรียนสังกัดอบจเขามีความเป็นเลิศด้านการกีฬาอยู่แล้วนะคะเขาก็จะมีการสอนทางเรื่องของทางวิชาการแล้วก็การส่งเสริมเรื่องของการเล่นกีฬาในชนิดต่างๆให้กับน้องๆเยาวชน
อืม ใช่ อืม
เพื่อจะเป็นการปูพื้นฐานไปสู่นักกีฬาทีมชาติต่อไปในอนาคตด้วยก็เรียนควบคู่กันไป
ใช่ครับ ได้ความรู้กันที่สำคัญคือได้วินัยในการฝึกการซ้อมกีฬาซึ่งการร่างกายแข็งแรงเหมือนกัน
อ่า มัน มีความรับผิดชอบต่อตนเองและก็มีวินัยมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะคะ
อืม